ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่กับรายการ <laughs> รายการอะไรวะ อยู่กับรายการเล่นเกมไปทั่วนะฮะ เออ ก็ ก็ไม่ต้องสนใจหรอก อันนี้ก็พูดไปทั่วแล้วแหละ ก็วันนี้อยู่กับช่อง เอส พี SPY TANEW นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Roblox map หนูอะไร เอ้ย หนูอะไรพะนะ map ชีส เย้ map ชีสอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเราต้องหนีหนูแล้วก็หาทางรอดหรือทางผ่านอะไรก็ไม่รู้ ก็ ไปกันเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลย อุ้ยปุ่มเล็กมากเลยไม่ถนัดว่ะ อันนี้เหมือนจะให้กด อะไรสักอย่างนะ เราเคยเข้ามาเล่นแล้วแต่ว่า โดนฆ่าตาย แหละ ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่ก็เสียงแรงเกินตกใจจริง เดี๋ยว อ่าก็ไม่รู้ว่าเสียงในคลิปมันจะดังมากหรือเปล่านะ เสียงเกมอะ แล้วก็ กด กดชิปอ่า เปิดแล้ว เราต้อง เราจะไปตามเพื่อนก่อนว่าเราไม่อยากโดน อันนี้ อะไรอะ เสียงอะไร เราต้องไปไหนเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งตามเพื่อนก่อนนะฮะ <laughs> อุ้ย ชีส อุ้ย มันให้เก็บชีสใช่ไหมทุกคน ใช่แหละ เราว่า ว่าเมื่อกี้เราเก็บไม่ได้ ไม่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 เรามาแล้ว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  ตามเรามาแล้ว จะไม่ยอมตายเด็ดขาด ใช่กูไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย อะไรเนี่ย โอ้อีกแล้ว มา ขออีกสักรอบ แล้วก็กดชีสไปนะ นี่แล้วกระจกก็จะเปิดให้ ตามเพื่อนไปก่อน ว้ายว้ายว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมันไล่เพื่อนมันไล่เพื่อนแล้ว อะไรอะ เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าทำไมตายอะ เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่รู้ อ่ะ เอาอีกรอบ เล่นเพื่อความสนุกนะทุกคนไม่ดราม่านะ อ่า ก็ไม่รู้ อุ้ยอุ้ยได้ยินเสียงวิ่ง ได้ยินเสียงวิ่ง
Cheese.
อะไรอะ เสียงอะไร อุ้ย อะไรอะ โอ้ยอีกแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นทาง ก็เลยเข้าไม่ได้
Cheese. Cheese. Cheese.
เดี๋ยวเราก็เดินไปอีกรอบ เอออ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยตามเราตามเรามาตามเรามาตามเรามาตามเราทุกคน แล้วก็เข้าประตูก่อน เออสวยเพื่อน เออ อุ้ย โอ้ยตกใจหมด ถ้าคุณไม่ชอบหนูแล้วคุณแกล้งหนู ก็จะประมาณอุ้ย อ้าว เหมือนมันจะเดินหนีเราแล้ว อ้าวเดินมาทางเดิม อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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  อุ้ยอะไรอ่ะมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไล่กูแล้วเนี่ยไล่กูแล้วไล่กูแล้วไล่กูแล้ว กลัวเว้ย เราทำใจสู้หน่อย โหทุกคน แบบ ขนคิงลุกอ่ะ ก็ เล่นทีไรไม่เคยแบบหาหาไอ้นี่ครบแล้วก็ไม่รู้ว่า เล่นด่านนี้ไปแบบเอามาทำอะไรได้ ก็ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย